นี่ ไอ ไอ มีเกลียวซ้ายเกลียวขวา แต่ว่ายี่ห้อตัว เอช มี มีอันนี้เขาเรียกติ่งเดียว ติ่งเดียวนะคะ นี่นี่เห็นไหมมีติ่งออกมาติดนิดนี่ แต่ถ้าบางบางรุ่นนะ บางรุ่นมันจะมีสองติ่งแบบสองฝั่ง แต่เจ๊ตุ๊กตาหาน็อตไม่เจอแล้วมันอยู่ไหนไม่รู้ มันมีอยู่แต่ว่ามันอยู่ข้างล่าง คือเขาวางน็อตวางทับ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 กันเป็นกล่องเป็นกล่องไว้ ถ้ายกมันก็หนักไงก็เลยไม่ยก ก็เอาเฉพาะข้างบนขึ้นมาให้เพื่อนๆดูเนาะ ครูไหนอ่ะ <laughs> เออขอบคุณค่ะครูตุ้ย อ่า คราวนี้ก็จะสรุปงานนะคะ เพราะว่ามีมีใครสงสัยไหมคะ เรื่องน็อตเนาะ แต่ตัวนี้จะแพงนะคะ แพง แพงนิดนึง แพง แต่ว่าใช้คุ้ม ขันครั้งเดียว ขันครั้งเดียวออกทั้งสองล้อ สามารถออกออกได้ทั้งสองล้อ เพราะว่ายังไงเราต้องขึ้นแม่แรงอยู่แล้วเวลาถอดน็อต อันนี้ต้องขันสองรอบ ขันนอกขันใน มีปลอกนอกปลอกใน นี่ accessory เยอะ แล้วก็ขาดบ่อย อ่า น็อตขาดบ่อยนะคะ ขาดบ่อย ตัวเล็กขาดบ่อย แต่ว่ามากับบริษัทมันก็จะเป็นตัวเล็ก จัมโบ้นี่จะมาเปลี่ยนเอาข้างนอกค่ะ เปลี่ยน เปลี่ยนเอา เปลี่ยนตามความประสงค์ของเจ้าของรถ อย่างที่เจ๊ตุ๊กตาบอกนะคะ คือสลับ ใส่สลับจะใช้ทนใช้งานคุ้มกว่า ถ้าใส่แบบนี้มันก็เวลาคลายมันก็ออกทั้งยวงเลย มันออกไปหมดเลยนะ ถ้าคลายอ่ะ ออกไปทั้งหมดแปดตัวเลย เรียบร้อยเลย ล้อใครไม่รู้วิ่งผ่านไปหน้าเรา แล้วตามหาไม่เจอด้วยนะ มันจะลงไปป่าข้าวนะ เวลาที่เขาแบบว่าไปเกี่ยวข้าว เขาจะไปเห็นล้อรถอยู่ข้างข้างล่างอ่ะ เออ ไม่รู้ของใคร แล้วขาดแล้วเขาไม่ตามด้วยนะ ไม่ตาม เขาจะไปเปลี่ยนเอาใหม่เลย ไปอย่างนั้นได้อยู่ มันจะเหลือล้อหนึ่งที่ติดรถ นี่ ถ้าอันนี้ใช้ดี ใช้คล่อง ใช้ง่าย ถอดง่าย ประกอบง่าย คือขันรอบเดียวออกหมดเลย ขันรอบเดียวเข้าหมดเลย ปืดเดียว ประหยัดเวลา แต่ว่าถ้าคลายก็คือออกหมดเลย ออกทั้งยวง ไม่เหลือ แต่ถ้าตัวนี้ ขาด ขาดง่าย แต่ถ้าน็อตคลายก็จะเหลือไว้ตัวหนึ่ง อ่า เพราะว่ามันมีปลอกนอกในล็อกอยู่ ล็อกสองชั้น เหมือน เหมือน เหมือนอะไร เหมือนอีเมลเนาะ ล็อกสองชั้น <laughs> คือชั้นแรก นี่นี่ชั้นแรกจะเป็นตัวนี้ นี่นี่เดี๋ยวให้ดูก่อน บางคนที่เข้ามาทีหลังเนาะ เออ อันนี้คือชั้นแรกนะคะ ชั้นนอก ชั้นนอกคือขันตัวนี้ออก เออ ขันตัวนี้ออก น็อตตัวเมียออก มันจะเหลือล้อ ล้อหนึ่งอยู่ตรงนี้ อ่า อยู่ตรงนี้ ไม่รู้มันเข้าไปได้ไงเนาะ อยู่ตรงนี้ นี่ มันจะเหลือหลักตรงนี้อยู่ นี่ คือชั้นที่สอง หลักตรงนี้เหลือ มันต้องขันตัวนี้ออก ล้อข้างในถึงจะออกได้ ไม่งั้นก็ถ้าขาดไปเลยอ่ะ จะออกได้ อ่า ก็ถือว่า ไปแบบว่า ก็ยังเหลือนะ ถ้าน็อตคลาย ตัวนี้คลายออก ตัวนี้คลายออก มันก็ออกแค่ล้อเดียวอ่ะ มันได้ไม่ได้ตามหา ไม่ต้องซื้อเยอะ ออกล้อเดียว เดี๋ยวนะ ก็ไม่ถึงเนาะแต่ถ้าแต่ถ้าอันนี้ทำไมถึงบอกออกทั้งยวงใช่ไหม อ่าอันนี้มันมีเซตเดียวเนาะโอ้หมุนไปหมุนมาก็หลงเกลียวแล้วเกลียวซ้ายเกลียวขวา ตัวนี้รู้สึกจะหมุนฝืดเลย อ่า อันนี้ทำไมถึงบอกออกทั้งยวงใช่ไหม ตัวนี้นะ ถ้าออกใช่ไหมเดี๋ยวเจ๊ตุ๊กตาหมุนให้ดู อันนี้คือตัวล็อกข้างนอกนะ ล็อกข้างนอก อ่าอันนี้ออกใช่ไหมออก แล้วทีนี้มันไม่มีตัวล็อกนี่เห็นไหมเห็นไหม มันเป็นอย่างนี้เลยว่างอย่างนี้เลยนะเออหลุดมือ น็อตสองตัวน็อตจัมโบ้ค่ะน็อตสิบล้อเนาะน็อตรถบรรทุก แล้วตัวเนี้ยมันจะเหลือล้ออยู่นี่สองล้อใช่ไหมถ้าตัวนั้นตัวที่ล็อกออกมันจะออกไปทั้งยวงเลยนะสองล้อคือจะหลุดหมดเลยอ่ะตามหาลำบากแล้วทีนี้ไปหมดแล้ว ถ้าน็อตคลายถ้าเป็น เป็นคนขับรถบรรทุกถ้าเป็นคนใหม่เจ๊ตุ๊กตาจะแนะนำว่า ให้สังเกตน็อต ว่ามันมีลายน้ำไหมสังเกตนะเวลาเดินอ้อมๆรถตัวเองนะถ้ามีลายน้ำก็แสดงว่าน็อตคลายนะคะ เออให้เช็คนะ มันจะมีลายน้ำแดงๆเป็นเหมือนคราบลายน้ำนะ แบบนั้นนะแสดงว่าน็อตเริ่มคลายแล้ว ให้เช็คน็อตเช็คน็อตบ่อยๆเช็คทุกเดือนเลยก็ยิ่งดีเพราะว่ามันจะได้แน่นตลอดเวลา อ่ะหมุนกลับแล้วทีนี้ อันนี้เกลียวเกลียว L เกลียวซ้าย มันจะหมุนคนละทางดิ หมุนไปหมุนมาค่อยก็งงกับค่อยดิหมุนแต่ละตัว นี่ เอาจัมโบ้นะ